สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ยิ้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับอาลิสานะคะ
เนี่ย
ลาลิสา
อาลิสาเงินนามนะคะ
ต่อออกมานะมันจะมีขาวๆแบบนี้มันแบบเหมือนมัน
อยู่กับอาลิสาเงินนามนะค
ไข่มันเริ่ม
ฮะ
ะ
ไข่มันเริ่มเหนียว
ลาลิสา
ละบอละลิสาบอกมันนะ
ละลิสะ
โบมีอะ
ละลิสา
อืม
อยู่กับละลิสาเงินนามนะคะ
ลาลิสา Channel
ละลิสา Channel เหรอ อยู่กับละลิสา Channel ค่ะบอกเลยบอกสิลูก กดติดตามด้วยนะคะบอกเลย ละลิสา Channel
แค่เราทั้งหมดแล้วเล่นไม่ได้แล้ว เหมือนกันเลยยากก็อยากทำ
เออเรา
แล้วมันก็เบา
โอ้
ไม่ทำอะไร เล่น TikTok
เปรี้ยว ขอบคุณ
จะทำไม
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวไอ้นี่ไม่นี่ไม่ได้ไอ้นี่มันเอาต้องเอาอันนี้
เอาอันนี้แต่ค่อยเอาเข้ามาใส่
เขาโอนไปที่ป้าแตนโดยตรง
ไม่นี่นี่
เออ
คืออันนี้มัน มันไม่ได้ไอ้นี่
ต้องเอาอันนี้ของป้าไปเติมค่อยว่ามันหมดวันนี้แหละ ก็หมดวันนี้แหละ
นี่นี่เอาอันนี้
เอาอันนี้เหรอจะทำแฝดบ่
ใช่ ไม่มัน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 ต่อแล้วมันแตกไง
โอ้ยแตกก็มันไม่เป็นไรมันไม่อันนี้หรอกไม่น้อย
มันไม่มีไข่แดงเห็นไหม
ไปทำงานไงลูก
มันไม่มีไข่แดง
แม่ทำงานอยู่ร้านกาแฟ
นี่อะไรอย่างนี้
ละลิสาเงินนาม ละลิสาเงิน อืม
เฮ้ยไข่แตก ไข่ระเบิด
ให้อ้างๆเนี่ยเผื่อไม่ยนุงไม่ยนุงซื้อบ่ให้นะ
นี่คือหมู
อาบน้ำแล้วแล้วบ่
นี่ต้องอย่างนี้ต้องมีไข่แดงแบบนี้
มาเร็วอะไรจ๊ะ
ว้าว
ไอ้นี่ของไม่น้อยนี่ของป้าที่บ้าน
ใส่ไหม
ฮะ
จะเห็นไฟได้
อันนี้ด้วย อ่ะ
ขนมจ้างด้วย
โอเค อ่ะขอบคุณค่าก่อนลูก ขอบคุณค่าป้าไทยบ้านเร็ว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปื้อนมันเปื้อน
อ่าข้าวด้วยอู
อืมช้อนช้อ้นช้อน
ซ้อน ซ้อนก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วช้อนน้อยนะ
อืม
อืม อ่ะเอาช้อนนี่เหรอ
ไม่อยากเอาช้อนน้อย
ช้อนน้อย
ช้อนน้อยไม่รู้หายไปไหนแล้วช้อนน้อยนะ
ช้อนกาแฟเหรอ
ไม่ช้อนมันนะนะมันได้อยู่ตะกี้แหละก็ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว
ต้นสีฟ้า
มันหลายคนเนาะ อยู่ด้วยกันคนหมู่เยอะนะคะมันต้อง
ใช่ เก็บไว้เป็นที่
ไม่รู้ เอาไว้ไหนก็เอาไปเอามาอยู่อะไร
มีแต่ช้อนกาแฟเอาไหม
เอาช้อนกาแฟ ตะกี้มันมีอยู่ช้อนมันนะ ล้างกับไว้ในตะกร้านี่แหละแล้วก็หาย
หายแล้ว
อันนี้ไหมหนูนี่เอาไหม เอาไหมลูก
จำช้อนตัวเองนะถ้าจำแล้วไม่เอาช้อนค่อยไม่เอา
จะได้นี้
เออ
อ้าวได้เลยเอากินเลยกินเลยคนเก่ง
ได้เหรอ กินเลยกินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดี
เอา
เอา
ไปดับ
ไฟดับแล้วไฟดับแล้ว
ทีนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อาปากอาปากกว้างๆลูกอาปากกว้างๆในนี้แล้วมันมีถนัดมันมีคือมือ
อยากกินน้องๆนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ คุณเคเคสวัสดีค่ะ คุณคิดบวกสวัสดีค่ะเด็ก
เกงแม่
หญิงชายบ้านโอ้โหขอบคุณค่ะ
ดูใส่กางเกงนะ
คุณดวงจันทร์สวัสดีค่ะ
มันหอนอยู่
คุณจันอ่อนสวัสดีค่ะ
มันร้อนลูกมันร้อน
อ่าหมายถึงสองหนุ่มด้วยนะคะ
น่าชิหนูไม่กินหรอ
กินอะไรนะ
ป้าจ้า
กินหอม
สองหนุ่มก็วันไหนก็ทำก๋วยเตี๋ยวก็ทำก๋วยเตี๋ยวให้นะคะ
อ่ำอ่ำ อ่ำอ่ำเออนั่นนี่มันจะถนัด
ขอบคุณนะคะคุณยุพันธ์สวัสดีค่ะคุณ
เดี๋ยวชิดเอาค่ะ
บัวพันธ์สวัสดีค่ะคุณจันทิพย์สวัสดีค่ะ เมนูค่ะ
แล้วมินเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนอะไรคะ โรงเรียนอะไรติ๊กตัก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  ฮะ
โรงเรียนอย่างน้อยแม่ก็จำไม่ได้
โรงเรียนชื่อยาวอ่ะเปรี้ยว
อืม
ชื่อยาก
นะ
โรงเรียนอนุบาลนิชากร
ชื่อยา
โอ้
บัณฑิต
นิสากร
มาวันดิดทำไม
เอ้านู่น
ก็โรงเรียนไง
วันดิดไหม
เอ้า
อืม
โรงเรียนนิชากรไม่จับนะลูกเดี๋ยวมันเปื้อนนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวย่าป้อนเอง
อืม
ทำไมวันนี้ชุด
อ้ำเองอ่าอ้าปากอ้าปากลูกอ้าปาก
โอ้ ทำไมชุดวันนี้เท่จังเลย
อ้ำ
เนี่ย
เนี่ย
ใครมา
โอ้ ยเขินแล้วเขินแล้วเขินแล้ว เขินแล้ว
โอ้รองเท้าสีขาวด้วย
โอ้โอ้ดูดูดู
ยังก็ ก็เลยยอมใส่นะ ใส่ให้ป้าแตน ดูเหรอ ใช่ใช่
อืม
ใส่ไว้ก่อน
อืมเอามาให้ดูแล้วนะ
เอามาให้ดูเฉยๆนะ
ดูเท่จังเลยเนี่ยมีโอ้สวยด้วยมีการ์ตูนสวยจังเลยเนี่ย
อ่าสวย
อืม โอ้แมงมาจุกกับลูกก็ได้การขนาดสะอาดสะอ้านอะไรนะติ๊กกุ๊กจิ๊กจิ๊ก
กิน อืมได้การได้การอย่างวะ
ฮะจอมให้ปวกไปอยู่นี่
หกโมงก็ตื่นแล้ว
นะลูกเจ็บผมไม่รู้แหละกูมาให้อย่างเดียวแล้วคุณน่ารักพอ
อืม
กลับมาครูเขามัดให้ใหม่ใช่ไหมเออ
เขาแต่งตัวให้เขาทาแป้ง
อ่ะลูกลูก
ลูกคนลูกเอ่อ
ให้
อืม
ยุ่งนะครบไว้ว่ะ
คนอื่นนะเขายิ่งเป็นหูอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
อ๋อเป็นแบบว่าอย่างนี้อย่างนี้เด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 เหรอ
เขาก็แต่งให้เด็กๆน่ารักน่ารัก
เออ
กินอันนี้
กันแล้ว
เออ
กินอันไหน
ไม่
สีขาว
โอ้รองเท้าชุดนี้โอ้เท่จังเลยวันนี้เสื้อก็เท่อีก
อ้ำ
โอ้
<laughs>
มันเท่จังเลยชุดเนี้ยโอ้โห
เออ
เออ
โอ้โห
เออเออ
เออเออเออ
เออ
เออ
อืม
ไหนมาดูชุดพระใหม่สิ
เออโอ้โอ้เตะป้าทำไมเนี่ย
ไหนชุดพระโอ้นี่บอกชุดพระนี่
โอ้
นี่บอกชุดพระนี่
อ่ะ
ละของเขา
กีฬา
อ๋อชุดกีฬา
ชุดกีฬาเขาจะไปเอ็กซ์ไซส์วันนี้ติ้งเหน่งติ้งเหน่ง
โอ้
อืม
<laughs>
เก่งนะวันนี้ข้าวก็กินด้วยโอ้
โอ้โห อุ้ย
โอ้ว่ามีไฟด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยมีไฟ
โอ้มีไฟ
อันนี้ก็มีไฟ
ด้วยโอ
ด้วย
อีกแล้ว
้เอากระโดดมาสิ
อ๋อ
ตึ๊บ
กระโดดไหม
อ้
โอ้โห
เอ้ยโอ้
า
มีไฟ
ย โอ้วันนี้วันนี้มัดผมเสร็จละมุน
เท้าไฟเท้าไฟ
อะไรกัดอะไรกัด อะไรกัด ฮะ
เออเออ
เอ
อ๋อ
เออ
อดู
เอาทำอะไร
อ่ะ
แล้วก็ไปซื้อ
นั่งข้างหลัง
ดูชุด
อ้ำลูกอ้ำอ้ำ
ชุดพระวันนี้เรียนพระ
อ้ำก้อนอ่ะอ่ะอ้ำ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 
ซื้อขนมคุณครูให้เอานมมาเยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็ขนมให้น้องด้วย
อ๋อ
โอ้มันกิน
มีอันคนอื่นเขาได้กินด้วย
มันนะ
อ่า
แหละ
โอ
มันพันไม่
้
เพิ่ม
ได้ว่ะ
เอาไปแบ่งปัน
ฝากแต่เงินไป
อันนี้นี่นี่ไข่ไข่นี่ลูกไข่ไข่อ้ำอ้ำอีกคำหนึ่ง
สงสัยขนมสงสัยสงสัยวันนี้ขนมมันจะเต็มกระเป๋าแล้วมั้งวันเนี้ย
บ้านอยู่
อันไหนสักกินอันไหนสัก
เขาเขาจะกินไข่แดงเขาจะกินข้าวเหนียวจิ้มเอา
เอาเอาเอากินเองกิน
อืม กินอันไหน
เอาข้าว
เอง
กินเอง
เหนียวจิ้มอ๋อไข่
เออ
เออโอ้
โอ
ขาว
ไข่ขาว
้ คำใหญ่เลย
ย
เขาให้คนแก่กินไข่ขาวให้เด็กกินไข่แดงนะทำไม
อืม
คนเด็กกินไข่ขาวเนี่ยอร่อยไหมคะ
อร่อยนะไหมอร่อยไหมคะอร่อยไหม
ยอด ยอดเลย
เออ นั่นแหละมีผ้าเช็ดอย่างนั้นแหละลูกถูกต้องถูกต้อง
ยอด โอ้โห ใส่รองเท้าโอ้โหเท่จังเลยเนี่ย สวยจังเลยมันเนี่ยขาวจังเลยเนี่ยแกขาวได้กี่วันวะเนี่ยรองเท้าเนี่ย
อืม
แปดนาทีแล้ว
แต่เรา
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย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 โอ้
เอ
อ้าว
ยเขินเขิน
โอ้
อ
เขิน
โอ้ยไปไปกินไปไปกินกินกับป้าแตนไปลูก
ทีนี้ก็จะได้ใส่ชุดสวยทุกวันแล้ว
โรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ชอบโทนโทนสีม่วงกันเนาะ
อืมแถวนี้สีม่วงหมด
คน
โรงเรียนสีม่วง
เออก็ใช่ไง
เพราะว่าเขาเป็นอำเภอบ้านม่วง
อืม
ไม่เกี่ยว
อ้าวโอ้โหย่าเนี่ยตรงเป๊ะเลย
เหรอ นึกว่าอำเภอ
เอามามาผ้าเช็ดมือตกแล้ว
ใช่
ตรงเป๊ะเลยย่า
มาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เอาไปเปื้อนเปื้อน
อำเภอบ้านม่วง
ไม่ว่าเทศไม่ว่าตรงไหนตำบลโรงพักอะไรจะ
ไม่ว่าแล้วตรงไหนม่วงหมด
เอฟ ซีถามว่าแล้วแอดมินน้อยเรียนที่ไหน
มีสีม่วง
ยังไงล่ะ
เรียนบ้านม่วงค่ะ
ไอ้ข้าวเหนียวสุกยังเนี่ย
ยัง
ยังไม่สุกข้าวเหนียวเลยโอ
กิน้ข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า
ยมันจะมันจะกินเป็นเพื่อนร้านก็
กินเลย
ช้อนทำไมน้อยๆเนี่ยขอกินด้วยคนนะคะ ใส่ช้อนหรือยังเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่แล้ว
เช็ดมือลูกเช็ดมือที่ผ้านะลูกนะ
แล้วมันจืดๆจังเลยเนี่ยใส่ช้อนแล้ว
เช็ดมือที่ผ้านะลูกอ้ำไม่ กินเอง
กินเนี่ยกินเองกินเองอ่ะ
คนละคำ
กินเองอ่ะไปกินเองไปไปกินเองไป
อ้ำเองอ้ำเองอ้ำเองคนเก่ง
เราฉันจับปลารถ
ฮะ
อ่ะจ้ะ
สับปะรด
เห็นสับปะรดจะกิน
สับปะรด โอ้โ
เปรี้ยวเปรี้ยว
สับปะรดอีกแล้ว
ห
มันเปรี้ยวลูกมันเปรี้ยว
มั่วและอันนี้เห็นยังกันเลย
สับปะรดยังไม่สุกเลย
สับปะรด
มันยังไม่สุกสับปะรดแต่ยังไม่สุก
ทีปอกไม่เห็นกิน ไปนั่งกินข้าวไปเลย ไปนั่ง
มาเลยป้ากินหมดแล้วนะเนี่ย
อ้าว
โอ้อร่อยเลยวันเนี้ย ข้าวข้าวอร่อยจังเลยเนี่ย ข้าวไข่อร่อยมาก อ้ำกัน อร่อยมากเลยข้าวเนี่ย
อ้ำก่อนเร็วเดี๋ยวแม่ไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะ
อ้ำกัน อื
อื
มโอ้โห
ม
เฮ้ยหมาใครเนี่ยเหมือนลักกี้เปล่า เหมือนไหม
หมาเจ้าล็อกกี้
เหมือนเจ้าลักกี้เปล่า
ล็อกกี้ขี้ดื้อ
ลักกี้ขี้ดื้อขี้ดื้อเหมือนมินน้อยเลย
คุณวลิศสวัสดีค่ะคุณกาญจนาสวัสดีค่ะ
เอ
คุณถนอมศรี
เอาโอ้โห
อ
สวัสดีค่ะ
เพลงมาแล้วพี่น้องเพลงมาแล้ว
เอาแมวด้วยแมวด้วย
สวัสดีค่ะ
อืมโอ้อยากไปกินข้าวเหนียว เออเฮ้อ
โอ้โหเต้นเต้นด้วยเต้นด้วยโอ้โหเต้น
เอาแมวหิวน้ำมาเนี่ย เอาจะไปเฝ้าไก่ด้วย
อ่า
แมวจะไปเฝ้าไก่เนี่ย แมวเฝ้าไก่ไม่ได้
อยากเป็นเด็กวัด
อยากไปอยู่วัด
อยากไปอยู่วัดด้วยเหรอ
อยากไปอยู่วัด
อืม
มา
อันนี้หัวฟูเลยเป็นอะไรหัวฟูเลยเนี่ยฮะ โอ้
อ้ำโอ้
นี่หัวฟูเลยนะเนี่ย เอ้าหายฟูแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครเรียนนั่งหลับ เออคุณครูหันหลังให้นั่งหลับเลย
โอ้ยจังโมงแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันละหอดเวลาแล้ว
สองโมงแล้ว
จะถึงเวลารถมาแล้วนะ
ดู
หืม
แต่นี่เกินสักแล้ว
อ๋อ
อืม
เอ้าเอ้าไอ้นี่มันสกปรกนะเนี่ยมันเปื้อนนะ
อืมต้อง
ต้องไปอาบน้ำนะเล่นแล้วเนี่ย เออหมาต้องไปอาบน้ำนะ อืมไม่รู้เรื่องเลยมันสกปรกนะ
โอ้กินเยอะเลย
อืม มันสกปรก เอ้า
กินข้าวเยอะเลยวันเนี้ย
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
เจ็ดโมงสี่สิบ
ไปกินน้ำแล้วไปไป
ฉันกำลังโคตรลิขสิทธิ์
เวลาคู่หาแล้ว เวลาคู่หาแล้ว
อย่า
อุ้ย
ห้าเจ็ด
อืม
แปด
ขึ้นรถขึ้นรถ
อืม
ได้คำแล้ว
เจ็ดโมงสี่สิบห้าเราไป
ไป